ตักใส่ถ้วยครับพี่ๆ กินได้ครับ ร้อนๆ ควันโขมงเลยครับทุกคน แกงมะเขือช่อพี่ๆ ครับ มา มา กินข้าวก่อน โอเคครับ เดือดปุดๆ แล้วทุกคน น้ำแกงของเราเดือดแล้วนะครับทุกคน ตามด้วยมะเขือช่อนะครับทุกคน บางจังหวัดอาจจะเรียกมะเขือพวงครับ เพชรบุรีเรียกมะเขือช่อครับทุกคน เรียกไม่เหมือนกัน บ้านผมเรียกมะเขือช่อ เราจะตั้งสักแป๊บนึงครับทุกคน ให้มะเขือมันสุก ตามด้วยพริกทุกคน ซอยไป ที่ขาดไม่ได้เลยครับ ใบยี่หร่า ใบกะเพราทุกคน ใส่สองใบเลยนะ เพื่อความหอมทุกคน ใบยี่หร่านี่เผ็ดร้อนพี่ๆ ตั้งไว้ก่อนสักพักครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วทุกคน สุกแล้ว กินได้พี่ๆ กินข้าวกันครับทุกคน นี่ น่ากินมากๆ ทุกคน ไป ปิดแก๊สได้แล้วทุกคน สุกแล้ว ตั้งให้เดือดสักพักนึงทุกคน สวัสดีตอนเย็นครับพี่ๆ เพื่อน นี่จะมาแกงมะเขือช่อนะครับทุกคน น้ำมันพืช บางที่อาจจะเรียกมะเขือพวงนะครับผม พริกแกงครับ เพชรบุรีเรียกมะเขือช่อนะ บางจังหวัดเรียกไม่เหมือนกัน ใช่ไหมพี่ๆ บ้านผมเรียกมะเขือช่อ จะเรียกมะเขือพวง ผัดพริกแกงให้หอมครับทุกคน หมูครับ หมูสามชั้นลงไป รวนหมูให้หอมเลย ต้องฉุนครับ ต้องฉุน น้ำปลาครับทุกคน ผมใส่แค่สองอย่างครับพี่ๆ น้ำปลาชูรสแค่นั้นแหละ แกงมะเขือช่อนะทุกคน อ่ะ ชอบหนูใส่เยอะหน่อย น้ำเปล่าครับทุกคน หอมแล้ว มันต้องฉุนใช่ไหม เดี๋ยวแซ่บ ตั้งให้น้ำแกงเดือดก่อนทุกคน คลิปนี้จะยาวๆเลย ไม่ตัดต่อ ยาวๆเลย สวัสดีตอนเย็นนะครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนนะครับทุกคน สวัสดีด้วยนะครับ กินอะไรกันยังพี่ ได้ยินเสียงห่านครับ เลี้ยงห่านไว้เยอะ